นี้มีงาน สอง รูปแบบมาให้ดูนะครับผมลูกค้าที่สนใจทำนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถป๊อปที่อ่าตอนแรกมาเนี่ยคอนเซปต์เขาเจ้าของบอกมาเลยว่าอยากได้คอนเซปต์ เอช เค เอส เปลือกเขาก็จะเป็นสีอื่นมานะครับผมอันนี้ให้เราทั้งทำสีนะครับทำสีทำสติกเกอร์สติกเกอร์ก็เลือกเป็นสะท้อนแสงอ่ะถ้าเห็นมุมอย่างนี้แล้วก็พ่นเคลือบปกตินะครับเคลือบเคลียร์อันนี้ก็เป็นลาย เอช เค เอส ก็จะสวยๆแบบนี้เราก็ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ สวยไหมรถป๊อปอันนี้รู้สึกจะ dio ก็สวยแหละแล้วก็ลูกค้าก็จะไปเก็บรายละเอียดของเขาต่ออ่ะลองมาดูอีกหนึ่งชิ้นอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าฮิตครับสายฮิตสองจังหวะ พ่นโครงนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการยิงทรายก่อนนะครับเคลียร์พื้นแล้วก็พ่นให้ใหม่ นะครับอันนี้คือเป็นงานที่ ร้านทำอยู่นะครับแล้วก็ลูกค้าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเราทำสีด้วยนะครับนอกจากทำคาร์บอนเราทำสีรถยนต์ทำสีมอเตอร์ไซค์ทำสีแม็กใครที่สนใจครับติ๊กเกอร์ตาดาวทำได้หลากหลายนะครับแต่วนเวียนอยู่กับรถนี่แหละ ปรึกษาได้ครับใครอยากให้ทำอะไร สวยไหม ป๊อป เอช เค เอส